พุทธสุภาษิต หมายถึง พระวจนะของพระพุทธเจ้า หมายถึง เป็นถ้อยคำ ส่วน พุทธศาสนสุภาษิต แปลว่า คำสุภาษิตของพระพุทธศาสนา หมายถึง ถ้อยคำที่พูดดี มีเหตุผล ที่สอดคล้องกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เน้นตรงที่สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า
ปฏิรูปการีทุรวา อุฏฐาตาวินทเตธนัง คนขยันเอาการเอางานกระทำเหมาะสม ย่อมหาทรัพย์ได้ ความขยันคือ ความมุ่งมั่นทำงานตามหน้าที่ของตนที่ได้รับมอบหมาย ไม่ทิ้งงานไม่ปล่อยปละละเลย คนขยันไม่เพียงทำงานตามหน้าที่เท่านั้น แต่ยังทำเกินหน้าที่ด้วย คือ ไม่ปล่อยเวลาไปให้สูญเปล่า เราจะเข้าใจความขยันได้ดีถ้าเราเปรียบกับความขี้เกียจ คนขี้เกียจนั้นไม่ทำงานตามที่ตนควรทำ จะละทิ้งงาน คนที่ขยันนั้นมักจะมีจุดมุ่งหมายปลายทางบางอย่างอยู่ในใจ เป็นแรงกระตุ้นให้มีกำลังใจในการทำกิจการต่างๆ
วายะเมเถวะ ปุริโส ยาวะ อัตถัสสะ นิปปทา หรือแปลว่าเกิดเป็นคนควรจะพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ จะเห็นได้ว่าสุภาษิตเหล่านี้ต่างกล่าวถึงความเพียรพยายาม เพื่อให้ได้ซึ่งมาความสำเร็จวิริยะหรือความเพียร เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องยึดถือมาปฏิบัติ ความท้อแท้นั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคน และสาเหตุของความท้อแท้ที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน บางคนท้อแท้เพราะคิดการใหญ่เกินไป มักจะเปรียบตัวเองกับผู้อื่นที่เหนือกว่ามากๆ เลยเกิดความท้อแท้ ทางแก้ไขนะคะ ก็คือพยายามเปรียบเทียบตัวเองดูว่า วันนี้เราแตกต่างกับเมื่อวานนี้อย่างไร และพรุ่งนี้เราควรจะทำอะไรมากกว่าวันนี้นะคะ พระพุทธศาสนาสอนให้เดินทางสายกลาง ระหว่างการหักโหมกับความขี้เกียจ การหักโหมคือความเพียรที่เกินขอบเขตของความพอดี ความขี้เกียจคือการที่มีความเพียรน้อยเกินไปเสมือนกับสายพิณนะคะ ถ้าตึงเกินไปก็อาจจะขาด ถ้าหย่อนเกินไปก็จะอาจจะตีไม่ดัง ต้องขึงให้พอดีนะคะ จึงจะไพเราะ การฝึกสมาธิก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเป็นคนที่มีความเพียร สมาธินะคะ ก็จะช่วยทำให้เราจิตใจนิ่งมั่นคงและสงบ ช่วยทำให้เราสู้กับความเย้ายวนของสิ่งต่างๆได้ค่ะ
สันตุฏฐีปรมังธนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง สันโดษแปลว่าพอใจในสิ่งที่ตนมี หมายถึงการรู้จักพอดี คือพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ แบ่งสันโดษออกเป็น3ประการ ได้แก่ 1. พอใจในสิ่งที่ตนได้ ยถาลาภสันโดษ หมายความว่าได้อะไรมาแค่ไหนก็ยินดีแค่นั้น แต่ไม่ได้หมายถึงสอนให้บุคคลงอมืองอเท้าไม่ทำอันใด แต่เป็นการสอนให้รู้จักประมาณตน ไม่รู้จักโลภอยากได้ของคนอื่น สละกิเลสตัณหา คนเราควรยินดีในสิ่งที่ตนได้มาอย่างชอบธรรม ไม่คิดทำการทุจริต เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ 2. พอใจในความสามารถของตน ยถาพลสันโดษ หมายความว่ายินดีตามกำลังและความสามารถที่ตนมีอยู่ คนเราควรพยายามที่สุด ใช้กำลังความสามารถให้ถึงที่สุด เท่าที่จะทำได้ เมื่อสามารถทำเต็มที่แล้ว ได้แค่ไหน เราก็ควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้ในดีที่สุด ไม่ควรคิดโลภหาทางทุจริตเพื่อให้ได้มา ในสิ่งที่เกินความสามารถของเรา 3. ยถาสารูปสันโดษ หมายถึง สิ่งที่เราพอใจในความเป็นอยู่ของตน การเป็นอยู่ของตน เราควรพอใจตามที่เราเป็นอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราควรยุติการพัฒนาตัวเอง เราต้องพยายามเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ดีมากขึ้น มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยวิธีการสุจริต เมื่อทำดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่สำเร็จก็พอใจ หากสำเร็จก็พอใจ เช่นนี้จึงเรียกว่ายถาสารูปสันโดษ ซึ่งสันโดษนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติสายกลาง ระหว่างความโลภและความท้อแท้ คนโลภคือคนที่อยากได้นู่นได้นี่ไม่มีที่สิ้นสุด โดยไม่คำนึงถึงสภาพของตน และไม่เลือกว่าจะได้วิธีมาอย่างไร สุจริตหรือทุจริตหรือทุจริต ก็ไม่เลือกวิธี คนท้อแท้คือคนที่หมดอาลัยตายอยากในชีวิต ไม่อยากทำอะไร ทั้งๆที่ตัวเอง เป็นคนที่มีความสามารถที่ได้มาโดยสุจริต เป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ความโลภกับความท้อแท้นั้น เป็นสิ่งที่เราควรพึงละเว้น โดยพยายามปฏิบัติตนให้อยู่ทางสายกลาง คือความสันโดษ หมายถึง อยากได้สิ่งที่ควรได้ ไม่อยากได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้ พยายามพัฒนาตัวเอง รู้จักประมาณตน รู้จักการสันโดษ ประมาณการสันโดษ ซึ่งการสันโดษนั้นเป็นทรัพย์ เพราะคนสันโดษมักพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่อยากได้โน่นได้นี่
Smile a little more, regret a little less. Smile a little more, regret a little less.
นาทานัง ทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก การเป็นหนี้นั้นเกิดจากสาเหตุใหญ่ๆ 3 ประการดังนี้ 1. ยืมเงินมาใช้ในสิ่งที่จำเป็น เรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้กับคนทุกคน เช่น เกิดอุบัติเหตุทำให้เจ็บป่วย เกิดไฟไหม้บ้านน้ำท่วม เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหากไม่มีเงินหรือเงินไม่พอ คนเราก็ต้องไปยืมหรือกู้เงิน 2. ยืมเงินมาลงทุนทำธุรกิจ คนที่ทำธุรกิจอยู่เมื่อเห็นโอกาสที่จะขยายหรือตั้งธุรกิจใหม่ อาจกู้เงินมาดำเนินการ ถ้าไม่รู้ก็อาจกลายเป็นคนที่ไม่แสวงหาความเจริญทางธุรกิจ การเป็นหนี้แบบนี้ถือว่าจำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้ ตามความคิดเห็นของแต่ละคน 3. ยืมเงินมาเพื่อใช้จ่ายในสิ่งไม่จำเป็น คนบางคนมีนิสัยฟุ่มเฟือย ชอบมีความเป็นอยู่เกินฐานะทางการเงินของตน อย่างโก้อยากอวดว่าตัวมั่งมีทั้งที่ไม่ค่อยมี เช่นซื้อเสื้อผ้าเพชรนิลจินดาราคาแพง ไปเที่ยวไปกินอย่างไม่อั้น ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเกินอัตภาพของตน
การเป็นหนี้ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุใดก็ตาม ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ทั้งนั้น เพราะจะทำให้เราไม่อยากทำอะไร ทุกข์ใจต้องมาวิตกกังวล การเป็นหนี้นั้นแก้ไขได้ด้วยธรรมะข้อหนึ่งคือ ความมัธยัสถ์ คือการเดินกึ่งกลางระหว่างความสุรุ่ยสุร่ายกับความตระหนี่เหนียวแน่น ความมัธยัสถ์ทำให้หลักของชีวิตมั่นคง การไม่ฟุ้งเฟ้อทำให้โอกาสที่จะทำการทุจริตคดโกงน้อยลง การใช้สิ่งที่ควรใช้ทำให้ทรัพยากรของโลกร่อยหรอช้าลง และในเวลาเดียวกัน ความมัธยัสถ์ก็ช่วยให้เรามีชีวิตอย่างสมกับอัตภาพ ไม่อัตคัดจนเกินไป เมื่อเห็นแล้วว่าความมัธยัสถ์เป็นคุณธรรมที่ประเสริฐ เราก็ควรพัฒนาให้เกิดขึ้นในตัว โดยมีข้อแนะนำดังนี้ 1. ใช้สติพิจารณาดูก่อนว่าความมัธยัสถ์นั้นเป็นสิ่งดีแน่หรือไม่ ถ้าไม่ปลงใจว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแล้ว ความตั้งใจจะพัฒนาให้เกิดขึ้นก็ย่อมไม่มี 2. เมื่อแน่ใจแล้วว่าจะเป็นคนมัธยัสถ์ จงตั้งสติให้ดีก่อนจะจ่าย ถามตัวเองว่ากำลังใช้เงินทำอะไรเพื่ออะไร จำเป็นหรือไม่เมื่อเทียบกับเงินที่มีอยู่ 3. ถ้าเคยสุรุ่ยสุร่ายก็ค่อยๆผ่อนลง เพราะถ้าฝืนเกินไปจะทำไม่สำเร็จ แม้สำเร็จแล้วก็อาจกลับมาใช้เงินตามใจเป็นบางครั้ง 4. หมั่นหาความรู้เกี่ยวกับการใช้การเก็บรักษาสิ่งของ ถ้ารู้จักใช้ก็จะทำประโยชน์ให้เราได้เต็มที่และช่วยประหยัด จากการศึกษาพระไตรปิฎกและพระพุทธศาสนสุภาษิต สามารถสรุปได้ว่า ความเพียรเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงปฏิบัติ แต่ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต จึงจะเชื่อว่ากระทำได้อย่างเหมาะสม ควรยึดหลักความสันโดษ คือความพอใจในทรัพย์ จึงจะสามารถดำรงตนอยู่ได้ด้วยความสุขบนพื้นฐานของสติปัญญา นอกจากนี้ควรสั่งสมบารมีไว้บ้าง โดยการบริจาคทานตามสมควรและรักษาศีลอุโบสถอยู่เสมอ
การศึกษาพระไตรปิฎก นอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาแล้ว ยังให้แนวคิดเกี่ยวกับการวิเคราะห์ การสังคายนา และการเผยแผ่พระไตรปิฎก ทำให้ชาวพุทธเชื่อมั่นได้ว่า หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคำสอนที่มาจากพระวจนะ มิผิดเพี้ยน อันจะทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น และถือปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระพุทธศาสนาต่อไป
You are never too old to set another goal or to dream a new dream.
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้ามีอะไรที่พวกเรานะคะ ควรจะปรับปรุงให้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ